สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้มีคำพยานอยู่ เอาสองมาเนาะมันจะยาวไป <laughs> คำพยานแรกคืออยู่ที่ตลาดแล้วมาเจอน้องผู้ชายคนหนึ่งแกทำงานเทศบาลเงินเดือนสามหมื่นกว่า แล้วเลิกกับแฟนแฟนเป็นครูนะติดหนี้ติดสินเป็นสองสองสามล้าน แล้วทีนี้แกก็วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาขายขนม มาขายขนมแล้วก็มานั่งดูนั่งดูที่บริเวณที่นั่งกัน แล้วแกมองอยู่ว่าทำไมป้ารวย ไม่เหมือนคนอื่น ป้ารวยจะมีความสุขในเวลาในการขายของพูดเพราะ มีแต่คนชมว่าป้ารวยคุยดีอย่างง้นอย่างนี้แกก็แอบมอง มองคนอื่นมีแต่หน้ามีหน้ามิ้วคิ้วขมวดอะไร แบบขายไม่ดีก็บ่นอย่างลูกค้าจับของไม่เอาก็บ่นอย่างเงี้ย แล้วแกก็เลยบอกว่าป้ารวยป้ารวยมีอะไรดี มีอะไรป้ารวยทำไมมีความสุขจริงๆอย่างเงี้ย ก็เลยเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังเรื่องอาดัมเอวาอะไร แต่ตอนนี้แกบอกว่าวันหนึ่งผมจะไปกับป้ารวย ช่วยพี่น้องช่วยกันอธิษฐานอยู่นะเขาเขาจะมาด้วย เขาบอกว่าป้ารวยมีความสุขมาก happy เหมือนไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย เราก็ว่าขอบคุณพระเจ้านะ ที่พระเจ้าแบบให้เราเป็นเกลือเป็นแสงสว่าง เราก็ดีใจมากเลย ตั้งแต่นั้นมาใครใครก็บอกเลยเวลาเราไปที่ตลาดเขาถ้าเราไปถึงตลาดเขาจะบอกว่าคนสวยมาแล้วคนสวยมาแล้ว <laughs> ที่นี่เชื่อขอบคุณพระเจ้านะ เรามีเป็นแสงสว่าง แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคือวันอาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้มาโบสถ์เพราะว่าได้ไปนั่งที่หน่วยเลือกตั้ง เกี่ยวกับไอ้หนี้สินเกษตรกร แล้วทีนี้มีมีอยู่สามเลือกตั้งน้องสาวคนเล็กไปนั่งอยู่ที่แม่ริม ปรากฏว่าเขาส่งเขาส่งไปอยู่สองคนคือไปเป็นตัวแทนนะ ไปช่วยเลือกคะแนนแล้วแล้วน้องสาวได้มายี่สิบสี่คะแนน แล้วของพี่สาวนี้ไปมีคู่ต่อสู้อยู่เบอร์เบอร์หกได้มาพี่สาวแพ้เบอร์หกไปอยู่ คนได้ได้คนละสี่สิบกว่าแต่แต่แพ้เขา แต่ของของพี่ลิเดีย รู้ไหม พระเจ้าอวยพรนะเราอธิษฐาน แพ้คู่ต่อสู้ไปสองคะแนน ใช่ไหมเราชนะขาดลอย เห็นไหมพระเจ้าเราทำได้จริงๆนะเพราะพี่กับน้องอ่ะเขาไม่เชื่อพระเจ้า เขาแพ้มาเลย แล้วของพี่อ่ะเป็นไงชนะขาดลอยเย้พระเจ้าเราสุดยอดเลย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเมื่อวานไปไปตลาดพี่สาวบอกว่าเดี๋ยวนี้เธอสดใสขึ้นนะเธอสวยขึ้น แล้วแล้วแล้วทำไมเธอทำไมมีอารมณ์ดีอย่างนี้ เนี่ยพระเจ้าเริ่มเริ่มจะให้เราเป็นเกลือเป็นแสงสว่างแล้วตอนนี้พี่น้องช่วยกันอธิษฐานนะอยากให้แม่มารับเชื่อด้วย ตอนนี้อธิษฐานให้แม่อายุเยอะๆเพราะว่าตอนนี้แม่อายุเก้าสิบ แต่แม่กลัวพระเยซูแม่บอกแม่บอกว่าอยากมาอยู่กับลูกแต่แม่กลัวพระเยซูแม่บอกอย่างนี้นะแล้วว่าแม่ไปอยู่กับลูกเถอะถ้าเธอไม่เป็นพระเยซูเลยแม่จะมาแกบอกอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องกลัวพระเยซูใจดีกลางคืนก็แอบเอามือไปไปอธิษฐานให้แม่เวลากลับจากโบสถ์ก็ไปกอดแม่เอารถจอดไว้บ้านแม่นะแม่มากอดหน่อยการเจิมไหลไปหาแม่แน่แน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเราเยี่ยมจริงๆขอบคุณค่ะ